มันเลยไม่ได้เหรอ ทำไมกล้องตัวเองดูใสกว่ากล้องเขาอะ
ไม่มีฟิล์มจ้า นี่ก็เป็นวิวของเอ่อภูผาม่านนะครับผม ทางที่จะไปอำเภอภูผาม่านนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นทางที่กำลังทำใหม่ด้วยนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกตอนกลางคืนครับ วันนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับนะครับภูผาม่านที่เราถ่ายอยู่นะครับ เห็นหมอกนะครับ ตรงที่มีถ้ำค้างคาวนะครับเพราะเมื่อวานเรามาแล้วนะครับ แต่เราหาที่พักอยู่ที่นี่ไม่ได้เราไม่ได้จอง เราก็เลยไปนอนที่อำเภอชุมแพนะครับ ผม แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในวันหยุดเรามากๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บวิวเก็บบรรยากาศในการมาเที่ยว ภูผาม่านให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับก็ความก็กำลังจะไปเที่ยวพอดีว่าว่าขามาก็เห็นนะครับเขาวางขายทุเรียนกันเป็นทุเรียนใต้นะครับ ผมอันนี้ฟาร์มก็เลยอยากจะซื้อชิมดูนะครับ ระหว่างที่ไปเที่ยวที่ต่างๆในอำเภอภูผาม่านนะครับ ผมก็อันนี้เป็นกิโลละเก้าสิบเก้าครับ ก็ฟาร์มก็เลือกซื้อนะครับ ลูกประมาณลูกละสองโลนะครับ ประมาณไม่ไม่ไม่สูงนิ่มมากนะครับกำลังพอดี ก็กับพี่ๆนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นสายครูด้วยกัน หลายๆคนครับก็ขี่รถเที่ยวกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะซื้อทุเรียนกินตามทางไปด้วย แล้วก็เที่ยวไปด้วยนะครับ ที่อำเภอภูผาม่านนะครับ ในวันหยุดยาวนี้ครับผม นี่ก็คือทุเรียนหนึ่งกิโลเจ็ดขีดแปดขีดนะครับโอ้ได้เนื้อถือว่าเยอะนะครับ เนื้อเกือบเป็นกิโลเลยนะครับ ก็จะขับรถไปด้วยนะครับ กินไปด้วยนะครับ ผมโอเคอันนี้ก็เราจะไปดูนะครับ ไปสระมรกตนะครับผม
บูรากูล
อีกประมาณหนึ่งกิโลก็โอ้เราเรามารถเก๋งนะครับ ก็ค่อยๆมาครับ ก็ยังมีรถที่เขามาอยู่เราจะให้เขาแซงก่อนเลย พอเรารถต่ำนะครับ เดี๋ยวให้รถกระบะเขาไปก่อนเนี่ยรถกระบะข้างหลังครับแล้วเราก็จะไปตามเส้นทางนี้เรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะเที่ยวได้ไม่กี่ที่นะครับ ในภูผาม่านนะครับ แต่ก็จะพยายามเท่าที่รถเก๋งจะไปไหวนะครับ เราก็สงสารทางไปเหมือนกัน <laughs> สงสารรถเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางนะครับ มาถึงสระมรกตแล้วที่เขาว่านะครับ เดี๋ยวขี่รถขึ้นเนินก่อนนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อวันนี้ก็มีนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เป็นคนประเทศไทยนะครับผม มามาดู เหมือนกันนะครับผมอ่ะมาดูครับ นะครับเดี๋ยวจะหาที่จอดก่อน นะครับผมอ่ะไป ถึงกันแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปก่อน ไปแล้วนะครับเนี่ยความก็มาถึงนี่นะครับ สระมรกตนะครับอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผมซึ่งเป็นน้ำที่เขียวมากๆเลยนะครับก็คุ้มค่าที่ได้มานะครับอันนี้เป็นวันที่สองของการเที่ยวนะครับเพราะว่าเมื่อวานมาถึงเกือบค่ำแล้วนะครับผมก็ได้ไปดูเอ่อที่ถ้ำค้างคาวค้างคาวมันออกหากินนะครับแต่เช้ามาวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่นะครับเนี่ยสระ มรกตซึ่งเป็นน้ำใสมากครับ นี่แหละครับบรรยากาศแล้วคนมาเที่ยวก็ถือว่าเยอะนะครับผมบริเวณนี้ก็มีร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขายนะครับด้วยนะครับ สำหรับใครที่หิวนะครับก็ มาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชม นะครับสระน้ำมรกตตรงนี้ได้นะครับผม โอเคครับนี่คือการรีวิวสระน้ำมรกตเดี๋ยวฟาร์มจะถ่ายรูปกันนี่ละอี ใสมากๆครับ
มันจะช่างมาอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็เป็นสระมรกตนะครับผม ซึ่งสวยมากๆครับใสมากเลยน้ำดูนะครับ นะครับอยู่อยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะครับผม สวยมากๆนะครับในเช้านี้นะครับที่ฝนไม่ตกดูน้ำใสฟ้า มากๆเลยนะครับ นะครับเป็นการรีวิวที่แรกที่ความมานะครับในเช้าของวันนี้นะครับหลังจากที่ตอนเย็นเมื่อวานเราไปดูถ้ำค้างคาวค้างคาวออกจากถ้ำแต่วันนี้ก็สระมรกตเป็นที่ที่สองเดี๋ยวจะไปในต่อมาติดตามคลิปความครับผม
แม่อย่าบัง
ชอบแน่
ไปเดินไปตรงนู้น